ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้เนาะก็จะเป็นโอกาสสำคัญที่เราได้พบเจอกันอีกครั้งแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทางวงแม่โขงแบนด์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้กับเรา วันนี้เดี๋ยวเราจะมี นักดนตรีสุดพิเศษอีกท่านหนึ่งอ่ะขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับพี่ติมของเราด้วยนะครับ แล้วก็บทเพลงต่อไปนี้นะครับ ก็อยากจะขอมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะ EML หรือ EDL นะครับ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนเนี่ย เรามีความผูกพัน ต่อให้มันจะอีกกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้กลับมาเจอกันนะครับ มันคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยกันต่อไปนะครับ ถ้าลองได้ช่วยกันลองได้เลยนะครับ
ช่วยโบกมือเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่ว่าวัน จะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราพาลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้ในวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่ เกิดหวันไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเธอเพ้อลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีชั้น 2 ด้วยนะครับ สนุกกันได้นะ ถ้าตอนนี้เดินลงมาได้เลยนะฮะ